ลูกแขนยิงหัก <chuckles> เขียนพับที่คอ อันนี้ต้องเกี่ยวเหรอ
เกี่ยวมา
น่าจะใช่
พี่หญิงจะจับพื้น
แขนซ้ายเพื่อนพี่ใช้ไม่ได้แล้วมั้ง
<laughs>
เออเออสวย
ช่วยกูดิ
<chuckles>
เออ
เอ
อะไรพัก
ปุ๊บ
ทำไมเมื่อกี้เหมือนโซ่ขาด
อื้อ โอเคถึง
เอ๊
มาเลยทุกคนตามมา
เออ เออ
เฮ้ยถึง
จ้า
เฮ้ยถึง
ตอนนี้พี่โดด เฮ้ย
<laughs> มาช่วย
มีแขนเดียว
แขนจริงเลยครับ
มีแขนเดียว น้อง
ไม่ผมกะจะไปรอรับไปเอ้ยผมตก
มา
<laughs> เป็กบาเป็นอะไรวะ
เฮ้ยอ่อนนุกโซ่ขาดพี่
อีกหนึ่งแล้วกันเพื่อความชัวร์โอ๊ย
เฮ้ยสวย
เออ
อยู่ๆมันเดินเองนะ <chuckles>
พี่ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
มา มา
ช่วยผมหน่อย
มาแล้ว
เฮ้ยขึ้นมาได้แล้ว
พี่จับผมดิ
มา
ขึ้นมาได้แล้ว
จับผมผมที
มาแล้ว
โอเคผมปล่อยแล้ว เอ๊ะโอ้ย
เออ
โอ้ยพี่พัก
<laughs>
โอ้โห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 
ที่เรายกถังให้ถังยกเรา
โอ้ย ช่วยกูด้วย
ช่วยยังไงดีวะ หญิงงัดขึ้นมานิดนึงเอามือขวายกขึ้นมาพี่ เอ๊ะยกแล้วงัดขึ้นมา
เฮ้ย
พี่พักขึ้นมา
ไอ้เพื่อนพี่ร่วงแล้วไม่เพื่อนพี่ก็ร่วงเลย เฮ้ยข้างล่างมีถ้ำป่ะ
มีทางขึ้นด้วย
มีทางขึ้น เอาแขนกูหายข้างหนึ่ง
ขึ้นมามีอะไร
อะไรนะครับไม้
เดี๋ยวนะ ผมว่าอย่างนี้ชัวร์เลย
อื้อเอื้อยิงอ่ะ ไปได้ไหมเพื่อน
ว้ากูยังไม่ได้โดดเลย อีอ่ะ อี
ไม่เป็นไรอะ
ขึ้นมาได้แล้วจะต้องไปที่ไหนต่อ
ขึ้นไปบนกลางหันพี่
แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยตก นี่กูปีนขึ้นมาเพื่ออะไร
เนี่ยต้องไปไหนวะ ออกไปข้างบนเหรอ ยิงยกไม้มาได้ไหม
ได้ครับ
เฮ้ย
อยู่ไหนกัน
เรายังไม่ได้จับมา
<laughs> โอเค ได้ไหมพี่เออแล้วไงต่อวะ คือต้องทำอะไรวะ หรือว่า
ดึงอันนี้มา แล้วก็เอา กูดึงอะไรเนี่ย
ไอ้แท่งออก
อ๋อต้องเอาแท่งไปนี่ไปข้างหลังวะ ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวนะยกแท่งก่อนได้ไหม ฮึบผมยกแท่งก่อนโอเค แล้วพี่ก็แบบว่า มันต้องขึ้นหลังคาปะเพื่อขึ้นไปข้างบนนู้นน่ะ
ไปพามเดี๋ยวกูจับอันนี้มาให้
เดี๋ยวนะ
ได้ได้ได้
เอาเอาเอาต้องเอาไม้เข้าไปอีกปะ
ปึ๊บ อ้าวเหี้ยกูเหยียบไม้ทำไมเนี่ย โอ
โอ้ยจับ้ไม่อยู่
ยไหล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  ไม่นะ
โอ้
<laughs> ไม่เดี๋ยวนะ
พามึงจับยกขึ้นหน่อย
เดี๋ยวรอ <coughs> รอรอส่ง
ตรงแล้วสูงแล้ว อ่ะ
ยกไปนี่พี่ยกไปนี่
ยกมาแล้ว
โอเคโอเคเอ่อถอยไปนิดนึงถอยนิดนึง ทางทางนี้ทางนี้ทางทางนี่เออโอเค แล้วเราก็ นี่จับ จับทรง โอ๊ย
งั้นกูจับอะไรเนี่ย
ปึ๊บโอเคพี่พักเอาเอาท้ายมาหน่อยพี่
โอเคครับเออ
ปึ๊บ
ไปยัง
เอ้ยใช่เป็นหนึ่งนะพี่ถ่วงไว้ก่อน เฮ้ย
นะครับ
ไม่ต้อง
เฮ้ย พี่ พี่ช่วยหน่อย โอเค ใช่เราก็โดดขึ้นไปเลย
ปึ๊บ
ขึ้นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวนะผมว่ามันต้องเปิดได้ปะพี่ข้างล่าง
น่าจะเป็นรูอะไรสักอย่าง
เปิดได้จริง
น้ำเหรอ
อ๋อเดี๋ยวนะ หรือว่าเราต้องแบบว่าโหนต่ำลงไป
อ๋ออันนี้ถ้ำที่พวกพี่มา น่าจะเอาไม้ไปทำอย่างอื่นปะ
อ่า
อีมันมันอยู่คนละฝั่งกับของเราเลยนะเมื่อกี้อัน
เอาเอาไม้อันนี้ไป
ไม่เราจะขึ้นยังไง
ไปเป็นทางเดินขึ้นได้ไหม
ถือว่าเราโดดหนีได้ปะ
ไปพิสูจน์คนหนึ่ง
ได้ดิเพื่อน อือ
เฮ้ย แค่นี้ก็พอแล้วปะ โอ้โห
เอาอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง น่าจะพอดี
<coughs> แต่พี่ส่งเพื่อนดีไปแล้ว
ว้าจะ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 หาจุดเอือ
มันเป็นยังไง ได้เหยียบตรงนี้ไม่ให้ปะ
มัน มันจะเดือดอ่ะ
เสด็จ
มันยังไม่วักอ่ะผมจับมาให้ละไปเว้ย
ได้แล้วครับ
ดูว่าต้องถ่ายมีอีกวะ ถ่ายมีอีกไหม นี่ไหม
เออไม้จับยกขึ้นปะ ให้คนให้คนหนึ่งโดดแล้วปล่อยเชือกเออ
อ๋อ อ๋อโอเค
ได้ปะพัก
จับยกเหรอจับตั้งขึ้นเหรอ
ไม่มึงอ่ะมึงอ่ะเดินได้ไหม
ไหนเอาไปสิ
หนึ่งนะฮึบ
ยกข้างหน้าไหม
เดี๋ยวนึงนะลงไปยกขึ้นไปยกข้างหน้า เก่งดูทั้งหมด ฮึบไปพี่
ปึ๊บโอเค
อ่ะ
นี่ทำอะไรอ่ะ
ปล่อยถังลงมา เพราะมึงเป็นอะไรตายข้างล่าง
มันปีจกว่า อื้อมันมีทางเดินข้างล่างอยู่มันมีทางให้ไป มันมัน
ว้า
ข้างล่างไม่เป็นไรครับลงได้อยู่
อ้าว
โอ้ยล่วงล่วงเออ
ไม่เดี๋ยวเราถังเราถังเนาะ น่าจะถังลงมาทำไมอ่ะ
มันไม่รู้เหมือนกัน
หรือเราไปผิดทางวะพี่หรือมันไม่ควรมันใช่ทางนี้วะ
อืม ไม่ไม่แน่ใจ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ้าว
ตก ไม้ฝั่งพี่ ฝั่งที่ไม้เดินตกอ่ะมันมีทางเดินขึ้นมาอยู่ครับ
หืม
โอ้โหล่วงลงลง
โอ้ อ่ะ เดี๋ยวใช้
เดจินาชัย
เดี๋ยวใช้มาเซ
ทำยังทุกคน
เออ พร้อมครับ
หนึ่งสอง เอ้ย
เออ เออพี่หญิงหลบ
<laughs> ไปไป พี่โดนตาม
พี่ ยอมใจพี่หญิงด้วย เดี๋ยวนะต้องยิงอีกรอบปะ
อืมยังไง
อ๋อ ไม้ไปทำมันเลื่อน มันจะไม่ตรงเป้านะ ได้ยัง
ผมว่าได้นะ โอ้ <coughs> ของแม่นแม่นพี่หญิง พี่หญิงเอ่อ
ยิงยังไงอะ
หันหันหันหลังขวานิดนึง เดี๋ยวนะหันขวาหน่อย หันรถขวาหน่อย ขวาขวาขวา
อ่านแล้ว
ขวานิดนึง ไม่ก็หันหน้าหันหน้าซ้ายก็ได้
ไอ้มันหันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เหรอ
ล้อมันไม่สามารถหมุน เงยหน้าขึ้นทีนี้หญิง
เออ
อ๋อต้องเข้าช่อง
ใช่ มันขยับได้นี่น้องทำมันเลื่อนอะ
อืม
เก็บหน้าซ้ายนะ โอเค หันหน้าซ้ายหันหน้าซ้าย แล้วก็หลังขวา
พอยัง
นี่ตรงละตรงละ
ตรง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 เลยนี่เลยนี่นี่เลย ไป สูงไปสูงไป น่าจะเท่าเมื่อกี้อันเท่าเท่าเมื่อกี้ผมว่าน่าจะโอเค
มันสูงไป พี่อารมณ์ต่ำเกินไป อ่ะรถไหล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 รถไล่รถไล่รถไล่พี่บ้านรถไล่
เอาผมขึ้นไม่ได้โอเค
ตอนนี้ปะ
พอดีพอดีพอดีเลย
อะไรยิง
วู้ เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ
ปีนขึ้นไปน้อง
เอ๊ะ
สู่เขาน้อง
เอ๊ะ
เมื่อกี้ถอยรถเยอะไป
อ่ะ
ใช่มัน มันเลยไม่ถึง
เอ๊ะ
ไม่ได้เอากลับมา
ไม่นะจะได้
นิดนึง
<laughs> มากดก็ได้
อย่า
ไม่ใช่ตรง
แรงไม่พอพี่
ถ้างั้นก็เอาลงต่ำสุดเลยปะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่พี่พี่เดี๋ยว หรือว่าต้อง ด้วยไม้มันจะมีส่วนไหม
ไม่อะเพราะว่ามันเป็นไม้สะพานที่โดนหัวพี่ออกมา ลงสุดเลยพัก ไม่รู้ว่าอันนี้จะพอดีไหม
พร้อมครับ
ลองก่อนก็ได้
ไปเลย ชี้โอ้โหนิด
เฮ้ย
เออต้องเข้าไปข้างหน้าอีกนิดนึง
เฮ้ย เออ
ไปแล้วเข้าไปให้ได้
เออ เออ เออ
เนี่ยพักอันนี้เอาลงต่ำเลยกูกะไว้แล้วเอาขยับรถเข้าไปข้างหน้าแล้วนิดนึงแล้ว
เออ
โอเคเอาลงต่ำไหม
ลงต่ำสุดเลยเท่าเมื่อกี้เลย โอเค
ไปยัง
ลอง จับไม้ จับไม้
เออเหี้ย
ไปเลยไหม โอ้ย
เลย
เฮ้ย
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 เย
เฮ้
เอ
ย
๊
้
สักที
กูจับจนตะคริวจะขึ้นแล้ว
เฮ้ย ต้องลงปะเนี่ย